บันทึกรายการค้าของวันที่ 5 มกรานะครับ ออกใบเสร็จรับเงินเพื่อรับชำระอินวอยซ์ขายยกมาต้นงวดเลขที่อ้างอิง 99801 จากบริษัทบริดจสโตนจำกัด ได้รับเช็คธนาคารกรุงไทย สาขาพระราม 4 เลขที่ 4481234 ลงวันที่ 15 มกราคม 54 รับชำระเต็มจำนวน เริ่มบันทึกได้เลยนะครับ ไปที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ กดปุ่ม Workflow ไปที่ใบเสร็จสินค้า คลิกโอเคครับ ไปที่ F ปุ่ม F3 เพิ่มครับ เราจะเปลี่ยนวันที่เอกสารเป็นวันที่ 5/01/58 นะครับ ลูกค้ารหัสใส่จุด Enter ครับ เลือกบริษัทบริดจสโตนจำกัดครับ คลิกเลือกปุ่ม Yes ครับ หน่วยเงินในที่นี้เราจะไม่ใส่นะครับ ไปที่รายการ Invoice Type ใส่จุด Enter ครับ เราเลือก SI กด Enter เลือกครับ ไปที่เลขที่ใส่จุด Enter ครับ คลิกเลือก กด Enter เลือกครับ ไปที่รายการรับครับ คอลัมน์แรกใส่จุด ประเภทเอกสารธนาคารใส่จุด Enter นะครับ เลือก CL ฝากโดยเช็คธนาคารอื่นครับ เลขที่เช็คเอกสารบัตรเครดิต 4481234 กด Enter ครับ ไปที่รหัสของเช็ค KTB นะครับ Enter ครับ สาขาพระราม 4 ครับ กดปุ่ม F10 บันทึกได้เลยครับ กด F10 อีกครั้งหนึ่งครับ F10 บันทึกครับ เราจะไม่พิมพ์นะครับ กด No ครับ F10 ออกครับ Yes ครับ บันทึกเสร็จแล้วนะครับ ของวันที่ 5 มกรา